วันนี้เรามา ซื้อของกัน
อันนี้นะคะจะเป็นเมนูของเรานะคะเราก็จะมีเมนูฮอทดอกค่ะเราจะเอาฮอทดอกไปเสียบไม้แล้วก็จะเอาไปย่างกันคืนนี้ค่ะ
ไปดูกันเลย เราก็อยู่ที่ตลาดวารินนะคะ ทุกคนเรามาเตรียมของอยู่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ เราก็จะไปตั้งแคมป์ค่ะ มาดูค่ะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างวันนี้
กองละ20
ซื้อข้าวโพดค่ะ
ได้กี่อันคะ
ฮะ
ได้กี่อันกอง
3 อัน 2 3 4 5 กอง 5 กอง100พอดี
ไม่กินเยอะหน่อยหรอเอาสอง
2 กอง40 บาทค่ะ
มีโอนไหมคะ
หาไม่โอนไม่เป็น
ไม่มีโอน เอา10มาเอา10 บาทมา อันนี้นะคะเราก็มาซื้อข้าวโพดค่ะเราจะไปปิ้งกันนะคะทุกคน ก็คือไปซื้อมาม่าเป็นของ นี่แล้วก็อยู่ข้างในเซฟแลนด์หรือว่า อะไรนะห้างสรรพสินค้านะคะเราก็จะมา ซื้อ มาม่า
มาม่า
ไปกินตอนเช้าค่ะ มาเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เจอมาม่าแล้ว แล้วก็จะเอามาม่า1ห่อนะคะ1ห่อ1ซองนะคะ1แพ็ค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาซื้อหมูนะคะ แล้วก็จะเอาทำกินตอนเย็นนะคะเราจะไปซื้อหมูไว้ย่างหมูนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะคะแล้วก็จะมาซื้อผักไปกินกับหมู เนื้อหมู
เราจะมารีวิวการไปเข้าแคมป์กับเรานะคะ นี่
นี่ค่ะ นี่นะคะอุปกรณ์นี่คือรถแต่งนะคะทุกคน
รถพร้อมค่ะ
รถสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเอาไปกันได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันกับรายการลุงป้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็พากันมาบุกกันที่ ลานกลางเต็นท์วังกะฮุงนะครับ ที่ริมแม่น้ำมูลนะครับ
อืม
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
นี่คนก่อไฟของเรานะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ
เตรียมอาหาร
ทำ ประกอบอาหารเตรียมอาหารของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอันนี้เลยค่ะ เป็นกำลังจะเสียบฮอทดอกแล้วก็ลูกชิ้นนะคะของเรา แล้วก็มีข้าวโพดมาปิ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีเนื้อหมูแล้วก็
สั่งกับข้าวนิดหน่อย
สั่งกับข้าวค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ ครัวแลหมูนะคะ
เอาเสร็จแล้วให้
ค่ะ
ไม่ถุงไหม เอาถุงที่ว่าใส่ผักมาดิ
เออ
มาถุงใส่ผักมา
ตอนกลางวันฝนตกแบบแรง
ตอนนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาสองท่านนะคะ นี่ค่ะคนแรก นี่คนที่สองค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
เป็นเพื่อนของพวกเราเองนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7เอาใหม่1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7คนนะคะที่มาถ่ายคลิปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
เรากำลังหั่นหมูกันนะคะเฟชชี่เป็นคนทำ
ไอชี่ทำ
น่าอร่อยจัง
มองเห็นไหมมันมืดนะ
ว้าว
ว้าวกำลังคึกคักเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารของเรานะคะ
มึงก็สปอตไลท์วางดีๆดี
เอาครูบอกไม่ต้องซีเรียสไง
กับข้าวของเราคืนนี้ค่ะ ข้าวผัดหมูค่ะ ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำลาวจ้า อันนี้คือตำถั่ว แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาของเรา แล้วก็มี ย่างหมูจ้า กินข้าวกันนะคะทุกคน
เรากำลังจะกินข้าวกันนะคะทุกคน
แซ่บๆจ้า
อร่อยมากค่ะพี่มอส
อ้วนขอน้ำหน่อย
เฟสอร่อยไหม
อร่อย
ไม่ใครกินตำถั่วเลย
อร่อยดิ
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ
กินข้าวก่อนค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้าวโพดปิ้งก่อนเราจะนอนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วคะพลอย
3:42แล้วค่ะ
3 ทุ่มเดี๋ยวสักพัก4 ทุ่มก็จะนอนกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะข้าวโพดปิ้งก่อนนอนค่ะ
ยั่วๆ
และดูตัวนี้นะคะ น่าอร่อยมากเลย
ฝีมือพวกเราเองค่ะ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
ทำกับข้าวเลยค่ะจีบได้ ก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนบางคนก็ไปอาบน้ำอยู่นะคะ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะ เข้านอนแล้ว
ถึงเวลาที่เราจะไปนอนกันแล้ว
โอเคพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ถ้าสมมติว่าคืนนี้มีฝนตกนะคะ ก็เราก็จะมาถ่ายให้ดู
ว่า
ว่า จะเก็บเต็นท์
จะเป็นยังไง
<laughs> แล้วก็จะกลับค่ะ
เราจะ
ไปดูกันจ้าบ๊ายบายพรุ่งนี้เช้าเจอกันเจอกัน
ทุกคนคะคือตอนนี้เกิดเหตุการณ์แล้ว
เกิด
ฝน
เหตุการณ์
เหตุการณ์ไม่
จะมา
ไม่คาดฝัน
คาดฝันนะครับ
อุ้ย แลบจริง
ก็คือ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยแล้วนะครับตอน
ดูค่ะฟ้า
ฝนจะตกนะคะ
นี้เหมือนกับพายุจะเข้าแล้วนะครับ
ดูนะคะพายุวันนี้ 70%ค่ะทุกคน
แป๊บนึงนะ
ก็คือ
ฟ้าแลบอีกแล้ว ฟ้าแลบมากหนักมาก ตอนนี้เป็นเวลา 01:06ค่ะ
ถ้าเกิดฝนตกนะครับ เราก็ไม่มีอุปกรณ์ safety อะไรสำหรับที่จะ safety เรา ถ้าเกิด พายุเข้า ถ้าเกิดลมมาแบบนี้ เต็นท์เราอาจจะปลิวได้ เราก็จะขอ จบทริปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดฝนตกจริง
มันคือแบบ
แรงจริงมันกลัวมันเกิดอันตรายกับทางพวกเราด้วย
เราไม่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พวกเราก็
บ๊ายบายลุงป้าพาเที่ยวไว้เจอกันทริปหน้านะครับบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย